ถ้าท่านใดที่เช่าพระจากผมไปแล้วนะครับเอากลับไปนอนที่บ้านแล้วฝันว่าเก๊ถือมาคืนผมได้เลยไม่หักแม้แต่บาทเดียวครับ
มีความคิดเห็นยังไงครับกับเซียนพระในปัจจุบันที่มีการเช่าหาพระในตลาดออนไลน์กันมากขึ้น
คำถามคือในปัจจุบันเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะครับใน การเช่าหาพระเครื่องในโลกออนไลน์ที่มากขึ้นส่วนตัวผมแล้วนะครับเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่า ในภาษานักธุรกิจก็คือทำให้เกิดสภาพคล่องตลาดพระเครื่องเนี่ยก็จะกว้างขึ้นมีการ เปลี่ยนมือพระเครื่อง ในอัตราที่สูงขึ้นนะครับทำให้ราคาขยับขึ้นลงในข้อดีนั้นก็มีข้อเสียครับเหมือนเหรียญที่มีสองหน้านะครับก็จะมีมิจฉาชีพแอบแฝงมาอยู่ในโลกออนไลน์ดูกันดีๆครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าซื้อพระไม่ซื้อคนไม่ต้องดูคนไม่จริงครับผมแม็กนางรองขอเถียงเลยดูคนก่อนครับว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนเครดิตดีขนาดไหนครับ
ปัจจุบันนะครับมีการลงทุนในพระเครื่องมากขึ้นเรื่อยๆพี่แม็กมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงครับ
ผมมีความคิดเห็นกับการลงทุนในพระเครื่อง ของผมนะครับผมคิดอย่างนี้ครับถ้าในแง่นักลงทุนผมเรียก high risk high return ครับกล้าลงทุนสูงนะครับถึงความเสี่ยงจะสูงแต่ว่าผลตอบแทนก็สูงด้วยเช่นกันนะถ้าสมมติเราลงทุนต่ำในพระกำไรหลักร้อยหลักพันเนี่ยความเสี่ยงต่ำแต่ว่าผลตอบแทนก็ต่ำสิ่งสำคัญเลยต้องดูแหล่งที่มานะครับของพระเครื่องวัตถุมงคลเนี่ยที่คุณเช่ามานะครับว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนให้เขาประกันนะครับให้ผู้ที่ขายให้เนี่ย ประกันเพื่อความ ความเสี่ยงเราจะลดน้อยลงครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแหล่งที่มาด้วยครับ
ในอนาคตเนี่ยบนโลกออนไลน์เนี่ยวงการพระของเราจะเป็นยังไงต่อไปครับ
เพราะขั้นต่ำหนึ่งร้อยครับ ตลาดออนไลน์เนี่ยมันทำให้คนได้พบปะกันมากขึ้นนะครับทำเปิดโลกกว้างในแง่การซื้อขายวัตถุมงคลพระเครื่องได้ศึกษาและผู้บริโภคก็มีตัวเลือกมากขึ้นเช่นกันนะครับเมื่อโลกเปิดกว้างขนาดเนี้ยก็อยู่ที่คุณคุณแล้วนะครับว่า จะเลือกยังไงศึกษายังไง
กล้ารับประกันราคาซื้อคืนจำนวนเต็ม แล้วเคยมีลูกค้าเนี่ยเอาพระมาคืนพี่แม็กบ้างไหมครับ
ถามว่ามีไหมมีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆเร็วๆนี้ก็มีครับทำไมถึงกล้ารับประกันซื้อคืนราคาเต็มเรามั่นใจนะครับในคุณภาพของ พระเครื่องวัตถุมงคลเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยกว่าจะออกไปสู่มือลูกค้าเนี่ยเราคัดแล้วคัดอีกนะครับถ้าไม่ชัวร์เราไม่ออกไป สู่ลูกค้าแน่นอนครับผมนิยามตัวเองเนี่ยเหมือนอยกตัวอย่างเช่นเหมือนเป็นร้านทองนะครับพระเราดีพระเราแท้นะครับการที่เราปล่อยให้ลูกค้าไปเนี่ยไม่มีอะไรต้องกลัวครับและราคาของเราเนี่ยไม่เต็มเพดานจนเกินไปเราถึงกล้ารับซื้อคืนโดยไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียวนะครับแต่สิ่งที่ผมตัวผมแม็กนางรองเนี่ยแตกต่างจากร้านทองแน่นอนก็คือเช่าออกไปจากผมแล้วเอากลับมาปล่อยคืนเนี่ยคุณไปโดนหักค่ากำเนิดแน่นอนครับผม
มีอะไรที่อยากฝากถึงเซียนพระรุ่นใหม่ในตอนนี้บ้างครับ
ก็อย่างที่บอกไปในหลายในหลายๆคลิปนะครับก็คือวงการพระเครื่องเนี่ยต้องเน้นความซื่อสัตย์นะครับมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าความความรู้ความสามารถเนี่ยมันพัฒนากันได้นะแต่ว่าความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันพัฒนากันไม่ได้มันอยู่ที่ เบื้องลึกในจิตใจของแต่ละคนนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างผมเนี่ย ถ้าท่านใดที่เช่าพระจากผมไปแล้วนะครับเอากลับไปที่บ้านนะครับแล้วก็นอนฝันฝันไม่ดีฝันว่าเก๊คือคือไม่ต้องไปเช็คหรืออะไรหรอกเอากลับไปนอนที่บ้านแล้วฝันว่าเก๊ถือมาคืนผมได้เลยไม่หักแม้แต่บาทเดียวครับ
ขอคำนิยามในความเป็นตัวตนของพี่แม็กซ์สักอย่าง
ถ้าเราซื่อสัตย์ ให้ใจเขาจริงใจกับเขานะครับเมื่อเราได้ใจลูกค้าแล้ว เราก็จะได้ทุกอย่างนะครับกินกันไปยาวๆแต่ถ้าเราไปหลอกลวงต้มตุ๋นไปเหลี่ยมกับลูกค้าเราจะไม่ได้อะไรเลยครับ